สวัสดีค่ะรถบ้านพลอยค่ะวันนี้รถบ้านพลอยมี Ford Ranger มานำเสนอนะคะตัวนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบเก้า ค่ะรถเจ้าของเดียวจากห้างนะคะ สองพันสิบเก้า ราคาถูกมากรถคันนี้วิ่งได้แค่ แปดพัน กิโลคนที่ซื้อก็คือคนที่เป็นเจ้าของที่สองก็เริ่มตั้งแต่ แปดพัน กว่ากิโลขึ้นไปนะคะได้เหมือนกับได้รถ ป้ายแดงมาใช้งานเลยทีเดียวนะคะรถคันนี้ ตกแต่งสวยงามมากหน้ากากสีแดงตัวหนังสือสีแดงทุกอย่างโดดเด่นหมดเดี๋ยวมาชมกันค่ะว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนสมกับวิ่ง แปดพัน กิโลไหมเชิญเลยค่ะ สำหรับเปิดฝากระโปรงนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะสะดวกสบายหน่อยแค่นี้ก็สามารถเปิดได้สะดวกสบายมีโช้คนะคะมีโช้คให้พร้อมตัวนี้งดงามมากสมกับที่เขาวิ่ง แปดพัน กิโลนะคะถ้าจะว่าไปแล้ว อ่าตัวนี้เบรก เอ บี เอส จะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ในสภาพเดิมค่ะไม่มีแกะฝานะคะสวยงามมากงดงามทุกจุดเลย สมกับที่เรา สมกับที่เราโม้นิดนึงเพราะว่าเขาสวยหมดจดไม่มีจุดตำหนิเลยนะคะรถคันนี้ อุปกรณ์ครอบไฟนะคะครอบไฟสวยงามมากครอบพงล้อก็สวยงามมากค่ะอุปกรณ์ตกแต่งนี้ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ในกรณีถ้าลูกค้าซื้อไป ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินในการตกแต่งแล้วเพราะเจ้าของเดิมเขาตกแต่งมาพร้อมเรียบร้อย งดงามเงางามจริงๆสีดำมันแผลบเลยค่ะ อ่า ยางใหม่สี่เส้นนะคะรถก็ยางก็ เป็นรถปีเป็นยางปี สองพันสิบเก้า เฉพาะอุปกรณ์ตกแต่งนี้ไม่ใช่น้อยเลยตัวนี้เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะคะประหยัดน้ำมันรถรุ่นใหม่ประหยัดน้ำมันแล้วเน้นประหยัดมากๆตัวนี้มีบันไดข้างมี liner มีกันชนท้ายให้พร้อมเรียบร้อย ผงล้อข้างในสวยงามงดงามมากคิดดูว่าขนาดท่อไอเสียยังไม่กริบอยู่เลยค่ะไม่กริบจริงๆนะคะ สดใสมากอ่าดูภายนอกลวดลายสวยงามแล้วดูภายในบ้างภายในกว้างขวางใหญ่โตสะอาดสะอ้านมาก เหมือนกับเจ้าของเดิมแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยมั้งนี่เพราะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยก็มีนะคะ บังแดดก็ยังอยู่ใน สภาพ ยังไม่มีแกะพลาสติกเลย ส่วนนี้จะเป็นแผ่นเพจแผ่นเพจอยู่ในสภาพใหม่จากโรงงานเลยค่ะเงาวับเลย สติกเกอร์รอบคันนะคะสติกเกอร์รอบคันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะคะถ้าเราไปติดตั้งเองมันก็ประมาณว่าอุ้ยหลายตังค่ะหลายตังแต่นี่มาให้ครบแล้วส่วนนี้จะมีครอบไฟท้ายให้พร้อมสวยงามค่ะ สวยจริงๆ ถ้าท่านใดที่ดูเรา ไลฟ์สดอัดคลิปเนี่ยอาจจะเฮ้ยสมกับที่เราพูดหรือเปล่า ต้องมาดูของจริงนะคะ เพราะเขาสวยงามจริงๆถ้าเราไปจ่ายตังค่าตกแต่งหมดไม่ใช่น้อยๆนะคะดูฝั่งซ้ายแล้วดูฝั่งขวาแล้วมาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง สวยไหม สวยหมดทั้งภายนอกภายในนะคะ เงาวับเลย เจ้าของเดิมเห็นก็ก็คงอดเสียดายไม่ได้อะ แต่ก็ยังว่าละค่ะยึดติดไม่ได้เพราะบางทีเราซื้อมาใช้ไป ก็ถึงเวลาจำเป็นก็ต้องปล่อย ปล่อยอาจจะปล่อยด้วยความไม่เต็มใจก็มีนะคะ ในกรณีถ้าปล่อยไม่เต็มใจก็คือ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วถ้ามีความจำเป็น เดี๋ยวเรามาฟังราคากันก่อน ราคาของรถคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะรถวิ่ง แปดพัน กิโล ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่างวดอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปใช้นะคะงวดแค่ แปดพัน กว่าบาทเอง ดีกว่าไปซื้อรถป้ายแดงนะคะไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทค่าโอนภาษีพรบประกันอยู่ในนี้ครบหมดแล้วส่วนประกันชีวิตลูกค้าจะซื้อ ก็อันนั้นเป็นเงื่อนไขที่ลูกค้าจะต้องมาฟังเงื่อนไขกับเราอีกทีหนึ่งอยู่ที่ว่าลูกค้าจะได้เงื่อนไขแบบไหนนะคะ มีได้สูงสุดถึงลูกค้าสามารถผ่อนได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดแปดสิบสี่งวดลูกค้าจะได้เลือกเอาตั้งแต่สี่สิบแปดงวดจนถึงแปดสิบสี่งวดหลายเงื่อนไขที่มีให้เลือกนะคะลูกค้ามาเลือกเองมาดูเอง ส่วนในกรณีถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง รีไฟแนนซ์ นะคะมีปัญหารถจะโดนยึดติดไฟแนนซ์อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่สนใจจะปรึกษามาเลยค่ะเราเป็นเหมือนพี่น้องหาคำปรึกษาช่วยกันหา ช่องลงด้วยกันว่าเราจะลงในเงื่อนไขแบบไหนอยากจะเอารถมารีใหม่ปิดไฟแนนซ์ที่ไหนก็แล้วแต่ธนาคารไหนเราปิดให้ได้หมดทั่วประเทศนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะในอุดรเท่านั้น แล้วก็เมื่อรีไฟแนนซ์เราอยากจะได้เงินทุนไปเสริมสภาพคล่องในการทำธุรกิจยิ่งเดี๋ยวนี้เห็นติดป้ายขายให้เช่าสารพัดอย่างปิดกิจการเยอะแยะลองดูนะคะเพื่อเราจะมีโอกาสให้คำปรึกษาท่านได้เรายินดีทุกคำปรึกษายินดีที่จะให้ข้อให้คำตอบกับทุกๆคน เข้ามาค่ะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องรถหรือรีไฟแนนซ์เบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ รถบ้านพลอยยินดีให้บริการนะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะเราจะมีรถมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้ดูได้ชมอยู่เรื่อยๆ สนใจติดต่อเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณลูกค้าและอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ add friend กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ